โอ้ยในที่สุดก็ได้แล้วรองเท้าโอ้ยแบรนด์เนมโอ้ผมสั่งจากแอปต่อลดราคานะครับผมราคาถูกมากๆนะครับผม400 บาทเท่านั้นโอ้โหแต่เหมือนมากครับเหมือนมากโอ้ยหล่อหล่อเท่เลยสาวๆต้องกรี๊ดแน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยว อะไรดำๆวะเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆแล้วเฮ้ย เฮ้ยดำปื๋อเลยเอาไปข้างหนึ่งเฮ้ย รวมมิตรหาพี่จีนขายของเฮ้ยโดนหลอก
ผลไม้ของไหลเรานั้นชุ่มฉ่ำมากมายครับผมลองดูนะครับแอปเปิลลูกนี้เป็นไงครับโอ้โหน้ำแอปเปิลพุ่งปรีดออกมาเลยครับผมโอ้ยชุ่มฉ่ำเหลือเกิน
นี่แอปเปิลหรือปืนฉีดน้ำเนี่ยลุง
ถัดจากแอปเปิลก็ยังมีนี่ครับผงบักแตงโมครับดูครับผมบักแตงโมไล่เราก็ชุ่มฉ่ำพอๆกันเลยครับดูนี่โอ้โห โอ้เป็นไงครับเนื้อแดงฉ่ำโอ้โหน้ำทะลักกันเลยทีเดียวครับ <laughs> เฮ้ยมึงบาเปิดแรงไปเฮ้ย
โอเคมึงกล้าขายเนี่ยกูไม่ว่าใครกล้าซื้อเนี่ย
เอาละครับผมอันนี้คือส่งไหลเรานะครับผมมาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงนี่โอ้ยตักผิดเอ้ยนี่โอ้น้ำพุ่งเลยครับผมโอ้ส่งไหลเราน้ำพุ่งสุดยอดไม่มีก๊อกเลยไหมครับแม่ไม่ได้หลอกลวงครับ
ป้าข้างหลังขำกามโยกแล้วนะ โอ้โหดูชุดนี้ครับโอ้โหหุ่นเป๊ะเดี๋ยว อันนี้ผิดที่ร้านหรือผิดที่ป้าเนี่ย
ป้าหน้ามึงสิสักต่อยแม่งเลยนี่ผิดที่ร้านมาแล้วแหละเหี้ยส่งอะไรมาก็ไม่รู้เหม็นสวยเลยนี่เหม็นเหมือนในรูปเลยหลอกลวงเครื่องสำอางของเรานะคะไม่หลุดลอกง่ายแน่นอนค่ะโดนน้ำก็ไม่เป็นอะไรนะคะลองดูนะนี่นะดูถูตรงแก้มไม่ดูเห็นไหมไม่เป็นไรเลยเห็นไหมล่ะตรงตาเหรอ <laughs> ชิบหายละกู
ในที่สุดผมก็ได้รองเท้าดังมาแล้วครับ AJ AJ เอ้ย AJ นี่จังแอร์จอแดนแน่นอนโอ้ย กลิ่นรองเท้าใหม่มันลอยมาแล้วครับผมโอ้ยเป็นไงสวยโอ้ยสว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 ยโอ้น้ำหนักเบาใช้ได้เลยนะครับผมน่าจะใส่สบายน่าดูวัสดุก็ดูดีเดี๋ยว โลโก้ คนเดาะบาส โลโก้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่ละไอ้จ๋าในที่สุดก็ได้มาแล้วสมลดราคาบอกเลยว่าของดีแน่นอนครับผมได้มาตอนลดราคา ถูกมากอันนี้โอ้กล่องดูดีมากครับโสมพันปีมาดูซิว่าจะดีขนาดไหนผมว่าจะต้มให้อาม่ากินนะ โสม เดี๋ยวโอ้โหพลาสติกมาเลย นี่โสมหรือแครอทเนี่ย มันแครอทหรือเปล่าวะเดี๋ยวมันไม่เห็นจะเหมือนกันเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆไอ้เฮียนี่แครอทนี่เอาละในที่สุดอัวก็เก็บเงินจนซื้อโน้ตบุ๊กได้แล้วราคาก็แค่10,000 บาทเท่านั้นนะครับเอาละมาดูกันสิโอ้ยถุงนี่วัสดุอย่างดีเลยนะครับผมเหมือนกับโน้ตบุ๊กที่ ผมเคยใช้สมัยก่อนเลยอ่ะ มาแกะดูสิโอ้มีเคสมาให้ด้วยเว้ย กูว่าไม่ใช่ละเดี๋ยวนะ นี่มัน โน้ตบุ๊กสอนเด็ก หนังสือเด็กเนี่ย bye bye เลยเงินกู รอบที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้ใช้ร้านที่มีดาวนะครับ แต่รอบนี้ร้านมีดาวแน่นอน 2,000 ดาว คนสั่ง 2,000 คนบอกเลยว่ายังไงก็รอดแน่นอนครับแม่ ปึ๊บอ่ะ เดี๋ยว power bank กูเดี๋ยว ชิบหายแล้ว เฮ้ย อุ้ยแกะได้ด้วยเอ้ยอะ มาเป็นก้อน ของจริง
ในภาพนี่มันแฟชั่นดีไซเนอร์ชุดจริงมึงแม่งมึงใครออกแบบเนี่ยแขนมึงต่ำเหลือเกินว่าบอกเลยแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปซื้อกล่องใหญ่ให้ซื้อกล่องเล็ก
ก็ผมซื้อกล่องใหญ่มาให้พ่อไง
โอ้ยมึงไม่รู้เรื่องเลยนี่มึงเปิดดูเดี๋ยวนี้เลย
แป๊บหนึ่งพ่อเมียผมเปิดอยู่
มึงดูมึงแหกตาดูไว้นะมึงยังไงรู้จักสังคมโลกเราบ้าง
เอ้ยบ่นอยู่นั่นแหละพ่อดู เปิดดิ เปิดออกมาดิ ไหนมันยังไงน่ะ
น่ะนี่ไงอ้วบอกแล้วนี่ไงเห็นไหม กล่องใหญ่แม่งก็เท่ากล่องเล็กอะไอ้เหี้ยแม่งยักโฟมเพิ่มมา
ชิบหายละกู
เป็นไงล่ะ
ใหญ่แต่กล่องไฟแรงไม่ดับง่ายๆนี่ปิดโอ้โหหล่อเท่เลยใช่ไหมล่ะครับสั่งมาลอง
พังซะแล้วกู <laughs> สั่งเครื่องซักผ้ามาค่ะใช่ค่ะนี่แหละค่ะเครื่องซักผ้า ในรูปมันก็ดูใหญ่นะคะอันนี้ให้กลัวมาซักผ้าให้รัตทุยหรือไงวะเฮ้ย
ตรงปกทุกอย่างแต่ใส่หัวไม่ได้ ตรงปกทุกอย่างแต่ใส่หัวไม่ได้
ไอ้เหี้ย
มีดโกนหนวดครับ คุณนึกว่าที่ชูดเบเบดไปเลยเต่าขนอง อะไรของมึงเนี่ย
กูนึกว่าของเล่นเหนื่อยใช่ไหมคะกับการปอกเปลือกผักแบบยุ่งยากนี่เลยค่ะเครื่องเหลาปอกเปลือกผักแบบง่ายดูสิคะเพียงแค่หมุนแบบนี้นะคะหมุนหมุน หมุน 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 สงสัยไซส์จะไม่พอดีกันนะคะหลวมมาแล้ว ขอโทษค่ะปิดไลฟ์ก่อนนะ
ล่าสุดผมใช้จนช่ำแล้วครับนี่ดูนะคุณผู้ชมดูวิธีเล่นมานะ ปึ๊บปล่อยนี่เป็นไงโอ้ มองโลกในแง่ดีก็ดีพี่